สวัสดีครับ พบกับรายการเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับ ประจำวันที่ 27 พฤษภาคม พศ 2563 นะครับสำหรับตลาดวันนี้นะครับ ก็มองว่ายังคงขึ้นต่อไปได้นะครับ โดยทางเทคนิคนะครับดัชนีก็เปิด gap ขึ้นมาเหนือแนวต้านแถว 1332 จุดนะครับ โดยถ้าดูจากภาพนะครับ จะเห็นว่าก็ยังยืนเหนือเส้น EMA ทุกเส้นที่เป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ยังแกว่งตัวเหนือแนวรับนะครับ โดย MACD ก็ยังอยู่เหนือเส้นสัญญาณในแดงขาขึ้นเช่นกันครับ จึงคาดว่าดัชนีจะก็ยังขึ้นไปได้นะครับ โดยกลยุทธ์ก็ยังแนะนำซื้อเก็งกำไรทางขึ้นนะครับ โดยให้แนวต้านแถว 1350 และ 1358 จุดนะครับ โดยหุ้น 3 ตัววันนี้ตัวแรกเป็นตัวของ เอเชียนะครับ สักครู่นะครับ ตัว Air Asia นะครับทางเทคนิคก็ มีสัญญาณซื้อเมื่อวานนะครับหลังจากผ่านแนวต้านแถว ราคาแถว 183 ขึ้นมานะครับขณะที่ MACD ก็ได้ตัวขึ้นมาและใกล้ส่งสัญญาณซื้อในแรงขาขึ้นนะครับจึงคาดว่าอาจจะขึ้นไปได้นะครับโดยขายกำไรแถว 2.02 และ 2.18 บาทนะครับ แนวตัดขาดทุนที่ 1.82 บาทนะครับ ตัวที่2นะครับเป็นตัวของ BBL ครับ ตัวทาง BBL นะครับซื้อเก็งกำไรได้นะครับจากราคาผ่านเส้น EMA 10 ขึ้นมานะครับและ MACD เดินหน้าเหนือเส้น Signal นะครับโดยขายทางกำไรแถว 103 และ 106 บาทนะครับแต่ขาดทุนระยะสั้นแถว 97.50 บาทครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัวโรงพยาบาลครับ BDMS ครับ ตัว BDMS นะครับทางเทคนิคก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับจากราคาปัจจุบันนะครับจากราคายืนเหนือเส้น EM10 ก่อนที่จะผ่านแนวต้านขึ้นมานะครับ อีกทั้ง MACD เดินหน้าเหนือเส้น Signal นะครับในแรงขาขึ้นนะครับโดยขายทางกำไรแถว 22.00 และ 22.60 บาทนะครับ ใช้จุดถอยตัดขาดทุนระยะสั้นแถว 20.70 บาทครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานไปเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ